อรุณสวัสดิ์สวัสดีจ้าครับ ตื่นแล้วครับ วันนี้ตื่นมานะงัวเงียนิดนึง แต่ว่าเมื่อคืนถือว่าหลับดีหลับไวนะ คือแม่งเพลียๆเหนื่อยๆเรื่องงานเมื่อวานด้วย ขอบคุณเพลินๆที่เป็นกำลังใจให้นะโหกอดปลอบกูรู้สึกดีใจมากๆแบบดีใจที่มีเพลินนะ แล้วก็เช้านี้มาประชุมงาน แล้วก็มีคุยงานไอ้บ๊อบ ไอ้ที่ run ไม่ได้เมื่อวานตอนนี้เคลียร์จัดการทำงานได้แล้ว โอเคขึ้นแล้ว เดี๋ยวจะเอางานไปนั่งทำที่ปอปิ่นเกล้าแล้วก็โหปอปิ่นเกล้านี่มีเรื่องหลายอย่างที่ต้องเคลียร์นะ พวกแบบอาหารคลีนที่เราทำเนี่ย มันน่าจะใกล้หมดอายุแล้วมันครบปีแล้ว เดี๋ยวไปกินไปกินไปเคลียร์ให้มันหมดหรือว่าถ้ากินไม่หมดก็ทิ้งอะไรเงี้ยแล้วก็ต้นมงต้นไม้นะไม่ได้อยู่สองวันไม่รู้เป็นไงบ้าง ไม่รู้ฝนตกบ้างหรือเปล่านะ <sighs> คิดถึงห้องนู้นมากๆแต่ว่าเช้านี้ก็เปิดมาด้วยความ happy ดีขึ้น เพราะว่าตัวงานโอเคขึ้นนะ run นู่นนี่นั่นแก้ได้ แต่ว่าเดี๋ยวมีคุยงานตอนบ่ายหรืออะไรก็เดี๋ยวค่อยว่ากันนะตอนนั้น แล้วก็นั่นแหละครับรักเพลินๆรู้สึกดีมากๆวันนี้ที่มีเพลินๆ <sighs> ไปเริ่มต้นวันกันไปอย่างนี้ เดี๋ยววาร์ปไปที่ห้องปอปิ่นเกล้า อรุณสวัสดิ์สวัสดีจ้าครับ มึงกูมาถึงปอปิ่นเกล้าแล้ว เอาของทุกอย่างขึ้นมาเรียบร้อยรดน้ำต้นไม้เสร็จเรียบร้อยไอ้เหี้ยกูลืมเมาส์ <laughs> ทำงานไม่ได้ คือถ้าไม่มีเมาส์เนี่ยมันทำงานไม่ได้เลย เพราะว่ากูใช้วิธีรีโมทจากเครื่อง Mac ใช่ไหมไปเครื่องที่ทำงานกูแล้ว แล้วคือ Mac เนี่ยมันใช้ไม่สามารถใช้เมาส์ Mac มา control Windows ในนี้แบบได้แบบ smooth เท่าไหร่ก็เลยอ่ะไม่โอเค แล้วก็อีกอย่างหนึ่งมันมันมันอึดอัดอ่ะ <laughs> มันอึดอัดเอาง่ายๆก็เลยเดี๋ยวต้องขับกลับไปห้องเพลินอีกทีนึงนะแล้วก็กลับมาใหม่โดยที่กลับไปเอาเมาส์แล้วเมื่อกี้ช่างที่เขามาซ่อมแอร์เขาซ่อมเครื่องทำน้ำอุ่นด้วยนะเขาโทรมานัดตอนแรกเขาจะเข้ามาตอนนี้เที่ยงกูก็แบบ หรือจะโทรไปบอกช่างให้เข้ามาแต่ว่ามันก็เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเนาะไว้ก่อนดีกว่านะคือตอนแรกอะกูอะคิดว่ากูจะมาที่นี่มานั่งทำงานที่นี่ยาวๆแล้วก็เลยนัดช่างว่าเป็นพรุ่งนี้แล้วกันนะครับแต่ว่าพอแม่งกูลืมเมาส์กูต้องกลับไปกูก็แอบเสียดายว่าเออถ้าช่างเข้ามาเลยก็น่าจะดีนะกูอันนี้ fail นิดนึงแต่ว่าไม่เป็นไรก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยจัดการธุระเรื่องเครื่องทำน้ำอุ่นอะไรก็ว่ากันไปนะแต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวกลับไปเอาเมาส์ที่ห้องเพลินก่อนนะเจ้าเมาส์ตัวร้ายคือปกติกูก็ใส่ไว้ในย่ามเว้ยไอ้เหี้ยเมื่อคืนกูคิดอะไรของกูวะกูถึงเอาไปใส่ไว้ในกระเป๋าอีกอันหนึ่งโอ้ยไม่เข้าใจเลย <sighs> กูหยิดแต่ว่าหิวหน่อยๆด้วยเดี๋ยวไปเอากลับมายังไม่คงไม่ทำงานหรอกอ่ะไปกินร้านป้าก่อนเดี๋ยวค่อยว่ากันนะไปเอ๊ะ วาร์ปมาเจอทีก็ตอนค่ำเลยนะ ก็ตอนนั้นสรุปกูขับรถกลับไปไปเอาเมาส์ที่ห้องเพลินนะ แล้วก็กลับมาหิวข้าว หิวข้าวก็เลยกินข้าวกะเพราปลาหมึกนะร้านป้า กินข้าวกะเพราปลาหมึกร้านป้าเสร็จขึ้นมาทำงาน นั่นแหละคือสาเหตุที่มันวาร์ปมาตอนเย็น คือกูทำงานลากยาวเลยเว้ย จนเหมือนแบบประมาณช่วงสี่ห้าโมงนั้นกูไม่แน่ใจเหมือนแบบบรรยากาศแบบฝนตกฟ้าครึ้มนู่นนี่ไอเราก็ไม่ไหวอะดิ คือแบบงานมันก็ยังไม่เสร็จขนาดนั้นหรอก แต่ว่ามันก็แบบถึงเวลาเลิกงานแล้วไอเราก็ไม่ไหวอะดิ เราก็แบบ สักหนึ่งป๊อก กูก็ปอกไปเลยนะ แล้วก็แบบคือนอนดูเป็นต่อเว้ย กูพยายามจะนอนดูเป็นต่อแบบลืมแบบลืมขึ้นมา กูก็หลับหลับตื่นตื่นหลับหลับตื่นตื่นจนนั่นแหละครับ ตอนนี้ดูเป็นต่อ สองพันยี่สิบสอง จบเรียบร้อย อยากดูยี่สิบสามเลยอะคิดอยู่ว่าสิ้นเดือนนี้อาจจะแบบซื้อไอ้นี่ต่อ ซื้อ ไอ จี อี จะได้ดูต่อมันจนเป็นปัจจุบัน เพราะว่ายังไงเราก็ดูสดทุกวันพฤหัสอยู่แล้ว เราก็จะได้ตามทันตามไปเรื่อยๆ หรือเปล่า ไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่ว่าหรือหรือยังไม่ซื้อก็อันนี้ไม่รู้เหมือนกันนะ คืออยากดูอยากดูต่อ เพราะว่าแต่จริงๆไอ้ไอ้ภาคต่อไปคือแบบรู้ spoil แล้ว สองพันยี่สิบสาม สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยก็คือรู้ spoil แล้วเพราะกูไหนๆก็ดูล่วงหน้าดูนู่นดูนี่มันเยอะแยะมากมายนะ แต่ว่าชอบรู้สึกว่าแบบทำให้ชีวิตแม่งมีอะไรทำทำให้ชีวิตแม่งกลับมามีจุดหมายอีกครั้งหนึ่งแบบคือการทำงานนะเออกูว่าเราคนทำงานด้วยกันน่าจะเข้าใจ คือเรามีเป้าหมายของพวกเรา มีจุดหมายที่เราอยากจะไป มีความฝันที่เราต้องการจะทำหรือบางคนก็ไม่มีความฝันอยากทำไปเรื่อยๆ แต่การที่เราทำไปเรื่อยๆในระหว่างทางอ่ะอุ้ยบางทีแม่งก็น่าเบื่อ บางทีมันก็เหนื่อย บางทีก็มีความสุขหลายๆคนกูว่าเป็นเป็นใช่ไหม คือไอ้อะไรแบบเนี้ยมันทำให้เราแบบบางทีก็ท้อ แต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย ถ้าเรามีจุดหมายแบบเล็กๆน้อยๆที่มันสนุกสนุกอย่างเช่นกูดูเป็นต่ออย่างเงี้ย เออ มันก็ทำให้เราแบบเอออยากจะ move move ไป เออ รู้สึกว่าอย่างที่กูเคยบอกเมื่อวันก่อน การที่กูกลับมาดูไลฟ์สด ไม่ใช่ไลฟ์สดดิ ทีวีสดอะเออ ตามตารางเวลา มันทำให้รู้สึกว่าอย่างน้อยเราต้องรอ มันช้าลง แล้วก็มันแบบมีจุดมุ่งหมายในรายอาทิตย์มากขึ้นอะไรเงี้ย คือนอกจากตัวงานที่เราจะต้องทำให้เสร็จตาม target นู่นนี่นั่น ว่าหลายคนอะคือแบบคนที่ทำงานมานานมากพอแล้ว ก็มันอาจจะรู้สึกยังคง challenge อยู่อันนี้ถือว่าดีมากๆเลยนะ แต่ว่าใครที่รู้สึกว่าเบื่อ ก็มันช่วยไม่ได้ อันนี้เราเข้าใจ เราก็อาจจะต้องหาอะไรอย่างอื่นที่มัน challenge กับเรา แล้วทำให้เรารู้สึกดี หรือเรื่องเล็กๆน้อยๆอย่างเนี่ย หารายการที่อยากดูดู หาของกินที่เราชอบกิน แบบที่ไม่ได้กินบ่อยจนเกินไปแล้วทำลายสุขภาพอะนะ กูคิดว่าเรื่องนี้ก็น่าจะช่วยให้ทุกคนดีขึ้นประมาณนี้ประมาณนึงนะ ก็เดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวนั่งทำงานต่อ เพราะว่าไหนๆก็ดูเป็นต่อจบแล้ว แล้วก็ตื่นขึ้นมาฟื้นขึ้นมาแล้วเดี๋ยวนั่งทำงานต่อแป๊บหนึ่ง ถ้าสมมุติว่ามันไม่ได้อะไรยังไงก็เดี๋ยวคงไปห้องเพลิน เพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้มีช่างเข้ามาติดเครื่องทำน้ำอุ่น ก็คงเอาของที่ทำงานไปละมั้ง เดี๋ยวค่อยว่ากันว่าจะเอายังไงก็เดี๋ยวว่าไปเจอทีที่ห้องเพลินเลย ยังไม่รู้เลยว่าตอนเย็นจะกินอะไร ตอนแรกจะมาเคลียร์ไอ้กับข้าวนี้ก็ยังไม่ได้ทำเปื่อยๆเลย เดี๋ยวค่อยว่ากันพรุ่งนี้ทีนึงแล้วกันว่าจะทำอันนี้ยังไงนะ โอเค ไปว่าไปเจอห้องเพลินแล้วกัน ว่ามาเจออีกทีกับห้องเพลินที่กูเพิ่งตื่นขึ้นมาแบบงเงียนะ ก็ ตอนเย็นกินข้าวกับเพลินๆแล้วก็นั่งเล่นดูนู่นดูนี่กันไปไอ้เหี้ยแม่งแบบนี่กูถักเปียอยู่ด้วยนะ <laughs> ให้เพลินถักเปียให้ แล้วก็แบบเหมือนเปื่อยๆก็เลยไปนอนกะว่าเออนอนแป๊บนึงโอ้โหแม่งลากยาวกูก็เลยแบบเออ มาจากลากันไปเท่านี้ ตอนเย็นกินอะไรวะเกาเหลาหมูตุ๋นประมาณเออประมาณนั้นแหละ วันนี้ก็ ประมาณนี้แล้วกันขอบคุณทุกการติดตามรับชมขอโทษที่ <laughs> มันไม่ได้มีคอนเทนต์อะไรหลังจากนั้นแต่ว่ากูหลับเออนะ น่าจะเพลียจากงานแล้วก็เพลียจากหลายๆอย่างก็ยังไงเดี๋ยวกูไปนอนต่อกัน ขอบคุณทุกการติดตามรับชมนะ Happy Birthday คนที่เกิดวันนี้ ดูแลสุขภาพกันด้วยมีความสุขมากๆเจอกันพรุ่งนี้สวัสดีจ้าครับ